สวัสดีครับ ผมคมกริชนะครับ ผมมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆครับ น่าตื่นเต้นมากๆครับ ไปดูกันเลย
พิเศษใหม่ล่าสุดฟิงโกแอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์ มีสินค้ามากมายกว่า 10,000 รายการ อยากช็อป อยากซื้อสินค้าฟิงโกตอบโจทย์ทุกความต้องการ ระบบใหม่ล่าสุด จ่ายค่าตอบแทนให้กับสมาชิกที่ช่วยทำการโฆษณาช็อปประหยัด แชร์ได้ตังค์ฟิงโกพลิกชีวิตปลดหนี้จับเงินแสนใน1เดือน สุดยอด แอปพลิเคชันที่คุณพลาดไม่ได้ โหลดทันที
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้ดูคลิปแนะนำแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ ก็น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถติดต่อผู้แนะนำท่านหรือว่าดาวน์โหลดได้เองเลยนะครับ ที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับ โดยการใส่โค้ดผู้แนะนำของคนที่ส่งคลิปนี้หรือว่าส่งข้อมูลให้กับท่านนะครับ ลงไปสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากผมนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อได้ที่ 0992879121 นะครับ ID Line kom_komkrit นะครับโอเค ทักกันมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าFacebook นะครับ คมกริชจากกลางเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าช่อง YouTube Channel นะครับพ่อน้องแทนคุณ โอเคนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ